นี่ครับเป็นฝั่งอุโบสถ ของวัดสระเกศนะครับ ผมไม่ค่อยมานะครับ มาฝั่งนี้ ส่วนมากจะไปฝั่งนู้น ฝั่งนี้จะมี ครับพระด้วยครับทุกคน สวยมากครับ เป็น พระอุโบสถที่ เก่านะครับ หลังหนึ่งนะครับ ด้วย ศิลปะนะครับ สวยงามมากครับ ดูครับงานศิลปะแบบ อืม ยังคงความสวยอยู่นะครับ ถึงจะหลายปีแล้ว แต่ก็ยังสวย ห้ามนั่งฐานพระอุโบสถ อืม ถ้าสมัยนี้ถ้าสร้างขนาดนี้นะครับ โอ้โห มูลค่าการสร้างคงหลายล้านบาทนะครับ วัด ครับ ชมบรรยากาศนะครับ ด้าน รอบๆพระอุโบสถ ครับ สวยงามครับ กำลังบูรณะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปหรือเปล่านะครับ แต่ข้างในสวยงามมากครับทุกคน ส่วนมากคนมาไม่ค่อยถึงครับ ตรงอุโบสถหลังนี้นะ นี่พระอุโบสถสักการะ หลวงพ่อพระประธานนะครับ ตรงนี้ ถ้าจะขึ้นไปก็ต้องถอดรองเท้านะครับ สวยงามมากครับทุกคน อืม ถ้า มายืนอยู่ตรงนี้ก็ยังเห็นนะครับ ปลายของ ภูเขาทอง หรือพระบรม บรมพจน์ เดินไปไม่หมดครับ โอเคทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพอดีเจ้าหน้าที่นะครับ เขาทำงานอยู่ข้างในเรา เดี๋ยวสีเดี๋ยวอะไรมันโดนเราครับ กำลังบูรณะไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปนะ เก็บไปวันละนิดละหน่อยนะตอนนี้ ก็สาธุบุญทุกคนนะครับ ที่อยากจะมาทำบุญที่วัดสระเกศนะครับ เจอกัน คลิปหน้า สวัสดีครับ